สบายดีทุกคน สบายดีพี่น้อง ยังบ่ได้นอน ยังบ่ได้นอน ตอนนี้สิเที่ยงคืน เพราะว่ายัง 5 นาทีก็เที่ยงคืนพี่น้อง เพราะว่าน้องธันวาเตรียมจะนับถอยหลังเค้าดาวน์นำหมู่
เค้าดาวน์โดยการร้องไห้
ร้องไห้กลัว กลัวบ่ได้เค้าดาวน์นำหมู่ บ่ แม่นบ่ แม่นหรือบ่แม่น
ไปเที่ยว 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 เออ นั่น
เอ๊ะ
บักหำสิไปเที่ยวบ่ลูกบ่ เออ บักหำสิไปเที่ยวเค้าดาวน์ เอ้ยเนยเอ้ย ตื่นมาแม่เอ้ยเนย เอ้ยเนยก็ลุกมาส่องเบิ่ง ว่าซั่น เอ้ยเนย เขาสิเค้าดาวน์กันเลย เอ้ยเนย
เตรียมฟังยังผู้ เออ เยอะ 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 เออ เยอะ เยอะ ยัง เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่ง
ฟังลำก่อน
แป๊บเดียว แป๊บเดียว เขากำลังจะเค้าดาวน์แล้ว แป๊บเดียว แป๊บเดียว เออ อ้าว นั่น
ว้าย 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 ว้าย
ไห้แล้วพี่น้อง
มาลำก่อนแหละลูก มาลำให้ป้าให้ลุงฟังนะลูกเอ้ย ลูกน้อยเอ้ย
ยังบ่ได้นอนเลยเด้อเนี่ยพี่น้อง เพิ่นก็นอน นอนน้อยเดียวหนึ่งก็ตื่นแล้วว่ะ
เพิ่นบ่แม่นผู้สาวเลยนะ ของเฮา อะ จ้า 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 อะ มา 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 ว้าย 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 สิเค้าดาวน์บัดเป็นอะไร อันนั้นร้องเพลงบ่รู้บ่
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว นับถอยหลังแล้วตอนนี้
เหลือจักนาที เหลือจักนาที
เหลือ 3 นาที
เหลือ 3 นาทีลูก จะเค้าดาวน์แล้ว จะปีใหม่แล้ว ขอให้ป้าให้ลุง ขอให้น้องธันวา พบเจอแต่สิ่งใหม่ๆ ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข
เดี๋ยวนี้เสียงตู้ เสียงเครื่องเสียงเขาเจ้าน่ะฮอบด้านเลยพี่น้อง เสียงบุ่ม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  บั้งพลุก็บึมบั่มบึมบั่มอยู่ เพิ่นก็บ่นอนคือกัน พู้นแหละ เพิ่นสินอนช่วงตี 2 ตี 3 พี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็คือ
ตี 2 หรือตี 3
ยามอันนี้บ่ได้นอนเลย ทุก 2-3 ทุ่ม
ตุ่มตุ่ม เขาเริ่มจูดแล้ว
เริ่มจูดแล้วเด้
เค้าดาวน์นำกันเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีเด้อ สบายดีปีใหม่พี่น้องเอ้ย
น้องธันมา <laughs> น้องธันมา น้องธันมา เป็นไงน้องธันมา น้องธันวา
จูดเคาท์ดาวกับพ่อกับแม่บ่ลูก ไปฮ้องเอื้อยเนยมา
พ่อแม่ก็บ่ค่อยได้อยู่เคาท์ดาวนะ ตั้งแต่คบกันก็บ่ค่อยได้อยู่เคาท์ดาวดอก มีแต่นอนหลับ
ปีหนึ่งบ่ไปกินอยู่เถียงเจ๊สายน่ะเนาะ 2 ปีคืนหลังเนาะ ปีนั้นก็ม่วนหลาย คนแซวๆ เต็มเถียง เออ หำเราเคาท์ดาวบ่ลูก โอ้ บั้งพลุ เฮาบ่มีบั้งพลุเลยป้าลุง จักนาทีเลย บ่จักอัน
59
โอ้ นับถอยหลังแล้วพี่น้องเอ้ย
จึ๊ด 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 จึ๊ด
ปีใหม่ละ เย้ ไปแม่
59 แล้ว 59 แล้ว 59 59 59 59 เออ บั้งพลุขึ้นแล้วพี่น้อง ฟังเสียงรอบด้านโลดบัดนี้
5 4 3 2 1 เที่ยงคืน ป๊าดโธ่ เขาเริ่มจูดแล้ว
ขึ้นแล้วพี่น้อง
ป๊าดโธ่ ได้ยินแต่เสียงบั้งพลุ
เรียบร้อยพี่น้อง
ปีใหม่
ปีใหม่ สวัสดีปีใหม่แล้ว
เย้ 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 เย้
อุ้ย
ปีใหม่แล้ว บักหำครบ 1 เดือน เดี๋ยวเสียงบั้งพลุพี่น้องเอ้ย ทางใดเนาะ จูดนี่เนาะ พู้นพายุพังนี่ หยุดฟัง หยุดฟังป้าลุง พู้น
โอ้
โอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องทางฝั่งไทยคือจูดแบบงามเลยนะ แบบบั้งใหญ่ๆ แบบเขาจูดมีเลขนำมาเด้
บักหำใหญ่ก็ยังพอสิซื้อมาจูดหลายๆ บั้งโลด
เออ อย่ามาทำตกใจลูก เพิ่นก็หยุดฟังบ่กินเลยะ
เสียงหยังน่
เสียงบั้งพลุปีใหม่แล้วลูก ขอให้น้องธันวาอยู่ดีมีแฮงเนาะ อยู่ดีมีแฮง อยู่กับพ่อกับแม่
โอ้ย อยู่ทางซ้ายถ่าพี่น้องเอ้ย จูดกันหนักอีหลี
โอ้ย จังหวัด เนย นี่หลับอย่างเดียวเลย
โอ้ ทางนั้นแนมไปน่ะ ไฟแม่มาแม่มาบ่แล้วมันแตก โอ้ย
เออ หยุดฟังลูก เออ
ได้ยินอยู่บ่หำ หือ สงครามโลก ได้ยินบ่ สงครามโลกครั้งที่ 1 เออ ครั้งที่ 3
บั้งพลุ บั้งพลุ บั้งพลุแตกตุ้มตั้มตุ้มตั้ม บูมหยุดฟังเด้อ บูดู เออ หมอนี่น้อยนี่ เออ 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 เคยจูบบังผู้ลูก ปีใหม่แล้ว ปีใหม่จะ 1 นาทีแล้วจ้ะบัดนี้
2 แล้วบัดนี้ 1 นาทีแล้ว
ปีใหม่ 1 นาทีพี่น้อง นี่ ปีใหม่ 1 นาทีแล้วลูก สุขสันต์วันปีใหม่ ป้าลุง ขอบคุณเด้อ FC เด้อ
Happy New Year
สุขสันต์วันปีใหม่ Happy New Year บ่
ปีใหม่แล้วพี่น้อง ฟึบปับมาบ่ได้เหิงบ่ได้ปีใหม่แล้ว
แม่น
ปีใหม่ปีแรกยังบ่ทันมีน้องธันวา <laughs> ปีใหม่ปีนี้มีน้องธันวาแล้ว
มีแล้วป้าลุง เออ
ปีใหม่ปีหน้าก็น้องธันวาครบ 1 เดือน 1 ปี
1 ปีพอดี ก็อีก 1 เดือนบ่ นั่นปีหน้านี่ก็ โอ้ย เว้าได้แล้วนี่ น่ะ ดึงๆๆๆ ปีใหม่แล้ว ปีใหม่แล้วได้ลูก อยู่เค้าดาวกับพ่อกับแม่บ่ บักหล่าน่ะบ่ เออ ได้ไปตื่นมาช่วงแบบบ่ทันได้ฮอดเค้าดาว ตึมต่ำตึมต่ำเลยพี่น้องเอ้ย เอาจีกันต่อ ช่วงปีกายนี่เนาะ เค้าดาวแล้วเฮาก็ไปยาเนาะ มื้ออื่นอีกพี่น้องเอ้ย นะ ช่วงสงกรานต์ก็ม่วน ช่วงปีใหม่ก็ม่วนเนาะ
ม่วนเบิดนั่นแหละ ขอแต่มีหมู่มีเพื่อนกิน โอ้ จัดหนักอีหลี สายทา ตุ้มต่ำตุ้มต่ำนะ
ยังบ่จูดบ่เบิดเนาะ เฮงๆ รวยๆ ปีใหม่ ทั้งกินทั้งพังบ่ลูก จักแหงนอีหยังได้เนาะ กินน่ะแหงนอยู่ บ่บักหล่าแหงนหาหยังลูก ปีใหม่แล้ว ยังไปตื่นบ่ปีใหม่ ตื่นบ่
บ่ได้ตื่น ไม่ได้นอน <laughs> ก็เธอไม่ได้นอนไง เธอเลย เธอนอนประมาณ 10 นาทีไม่รู้ แล้วก็ตื่นเลยบัดนี้
เธอก็ตื่นมากินนม เธอสินอนอยู่ตี 3 ยังกินกับตี 2 ให้หำหน่อย ให้หำหน่อย
เฮากำลังสิหลับ จนเพิ่นหลับ เพิ่นนอนประมาณ 5 นาที กำลังสิ เฮ้ โอ้ย มาอีกแล้ว เธอไม่นอน
อีกแล้วเหรอครับ อีกแล้วเหรอครับ พ่อกับแม่ต้องปรับตัว เอาหนูให้ได้เนาะ เอาข่อยให้ได้บ่
หลายคนก็บอกว่าให้ปรับโต ไม่ต้องบอกให้ปรับโต เพราะว่าอย่างใดมันก็ต้องเป็นแนวนั้นอยู่แล้ว
แม่น ก็ขอบคุณหลายๆเนาะ ก็ปรับโตกันไปหั้นแหละ ปรับอยู่คู่มื้อ
ปรับโตก็เพื่อร่างกายเฮามันสิชินกับอันนี้ มันก็เหิงเติบเด้อพี่น้องเอ้ย ปกติซุมเฮานั่น ส่ำนี้หากันนอน 2-3 ชั่วโมงนึง เพราะว่านอนแต่เก่า แต่บ่ทันมีน้องธันวานี่ก็นอน 23 โมง 22 โมง แต่ว่าตอนมีน้องธันวานี่อยากนอนตั้งแต่ <laughs> เว็น
แต่ว่าอยากเป็นนกเขา
แต่ก็นอนไม่ได้ เพราะน้องไม่พานอน ลุก 10 โมงก็ลุกนำแหละ มีบางมื้อเพิ่นก็นอนได้ยามนี้ ไปตื่นอยู่ช่วงตี 1 ตี 2 แต่ว่าแบบนั้นน่ะหายาก มีแต่มื้อหนึ่งสองมื้อเท่านั้น
แม่ก็ไม่ได้นอน แม่อยากนอนนะ ลูกเอ้ย กินแล้วนอนเด้อลูกเด้อ นอนเนาะ แม่จะไปหมีแพนด้าแล้ว อีแม่หนูจะเป็นหมีแพนด้าแล้ว
ว่าแต่แม่
ตาใส่มองกล้อง
พ่อก็จะหลับเหมือนกันนะลูกเอ้ย แต่ก็หลับไม่ได้ เราต้องสู้
ตื่นมากิน กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็ตื่น ตื่นแล้วก็ขี้ ขี้แล้วก็เยี่ยว ชีวิตหนูมีแค่นี้ละแม่ บอก <laughs> ชีวิตข่อยมีแค่นี้ละแม่ จี้กันไปจนแจ้งพู้นเด้อ ใจแจ้งก็มี
เสียชีวิตนำกับหลาย
หลายเนาะ
แบบเสียชีวิตย้อนพวกสิ่งเสพติดนี่แหละพี่น้อง สิ่งมึนเมา มันหนักกว่าเหล้ากว่าเบียร์เด้ เป็นพวกนี้ โอ้ ตายหลายคนแล้ว บางคนก็รวย รวยแหละ จักสิเอาเงินไปเฮ็ดหยัง ซื้อกินอย่างนี้แหละ ตาย ตายนำ โอ้ สุดท้ายก็ความรวยก็บ่ได้มีหยังหลาย สิรวยสิจนก็คือกันเบิดพี่น้องเอ้ย
ออกอยู่ โอ้ ยังจูดกันอยู่ เบิ่งดูนะพี่น้องเอ้ย ซื้อมา ปีหน้ายังจูดนะลูกเนาะ บักหำใหญ่จั่งจูด ตุ้ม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 
หำน้อยมีเฮือนซะก่อน อยากให้อยู่ในเฮือน ตอนนี้ก็ยังบ่ทันเริ่มเลย
ไดก็ยัง
ไดก็ตายพี่น้องตอนนี้ เที่ยวไปซื้อเครื่องมาซ่อมไดนะ เฮาเบิดไป 400 500 แล้วมื้อนี้นะ ก็ยังบ่ได้อยู่ มื้ออื่นก็เสียอีกแล้วนี่ 80 บาทนี่
จะค่าซ่างนำอีก
ค่าซ่างอีกเด้บัดนี้ โอ้ย เมื่อยเด้ว่าไดเอ้ยได
ไดน้ำพี่น้องเอ้ย
น้ำก็บ่มีใช้บัดนี้ <laughs> เบิดเลย อิหยังก็เบิดบัดนี้ จบกัน เกือบบ่มีน้ำมาเข้า เกือบบ่มีน้ำอาบ
เนี่ยอาบน้ำ ใครแต่ว่ามีในไห บ่หลายก็มีเนาะ
พ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณที่เข้ามารับชม
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง
สิลงคลิปให้เบิ่งกับมื้ออื่นเช้าพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย
แม่น
สวัสดีปีใหม่แล้ว น้องธันวาก็ยังบ่นอน
ซื้อเบียร์มากินเฮา เขาปิดเบิดแล้ว เขาปิดเบิดแล้วลูก